อันยอง สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับการ reaction กันอีกครั้งนะคะ แล้วใน อี พี นี้เราจะมา reaction เอ็ม วี ตัวใหม่ของ SHINee ชื่อว่าเพลง Don't Call Me ซึ่งจะซึ่งได้ปล่อยมาวันนี้ตอน สี่โมงเย็นเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาสดๆร้อนๆเลย เราก็เลยคิดว่าจะมาทำ reaction กับมาดูพร้อมกันกับทุกๆคนว่า เอ็ม วี Don't Call Me ของ SHINee นั้นจะเป็นยังไงบ้าง คือก่อนหน้านี้เราได้ทำคลิป React งาน At the Ringtone SHINee is Back ไป ก็สามารถเข้าไปดูกันได้เนาะในทั้งคลิปที่เรา React เอาไว้ แล้วก็คลิปที่เป็นของช่อง YouTube Official ของ SHINee แต่ทีเนี้ยเออวันนี้เพลง Don't Call Me ออกมาแล้ว เราก็จะไม่พูดพร่ำทำเพลง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปดู เอ็ม วี Don't Call Me พร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ หนึ่ง สอง สาม หืม คือแทมินคือแบบดีมากอะ แล้วทุกคนคือเท่มากจริงๆ
Check this out, y'all. I don't want you back, don't call me.
โห
I keep saying next time and I'm saying your life.
깊어진 밤 집요하게 벨이 울려. It's your calling.
อื้อหือ
고집스럽고 지독하지.
แล้วก็เปิดมาด้วยคือ
그게 바로 너 stay cold.
ท่อนของแทมิน
너는 쉽게 포기 못해. 그 성질 버리지 못해.
แล้วด้วยคีย์คือดีอ่ะ
온종일 내 이름만 서치해. 내 흔적들을 찾아 핥아대. 내 아침을 망치곤 해.
โอ
그 패턴은 뻔해.
้
관심 꺼줄래. I know where you came from. 그대로 나의 shawty 사라져줄래 저리.
อื้อหื
Don't think about calling.
อ
넌 못 버티겠지. 집착뿐이겠지. 나처럼 잘한 사람 없을 거니까. 너도 참 피곤했지. 전부 꾸며대니 머릿속 꽤나 어지러웠을 거야. 미쳤어 넌.
อื้อหื อ
You don't know you waste my time.
คือแบบ
네가 봐 넌 최악이야.
ชอบ ท่อนนี้เลยอ่ะ
What I hate you call. 끝났어 너의 love.
Don't Call Me แบบมันดีอ่ะ
Don't want it now. 사랑하면 보내줘. Don't want it now. 계속 말하잖아 next time은 없어 in your life.
อื้อหือ
네 사랑 난 이제 아니야. 지워 날 잊어버려 제발. 난 널 몰라. So 내게 전화하지 마.
โอ้โห
Sick of all your trash. All your trash. 진짜 늦었다니까. 늦었어. 널 믿지 않 아.
แล้วคือท่าเต้นก็ดีแบบแล้ว
You know why. 날 속 였다는 걸 알아.
ทำนองก็ดี
속인 걸 알아.
คือทุกคนใน เอ็มวี
이 극은 왜 사랑의 몫 인데 슬픈 에 픽 속 그 끝을 보고 있네.
คือเท่มากแบบเท่ตั้งแต่ เปิดเอ็ม วีมาเลยอะ
넌 못 버티 겠지.
โอ้โห
집 착뿐이겠지. 나처럼 잘한 사람 없 을 거 니까.
คือแบบ ไม่ผิดหวังอะ คือเพลงดีจริงๆ
미쳤어 넌. You don't know you waste my time.
เอ็ม วี ก็คือดีแบบนี่คือชอบเลยนะแบบเอ็ม
느껴봐 넌 최악이야.
วี โทนสีแบบเนี้ยแล้วแบบ
Better hate your call. 끝났어 너의 love. Your love, your love.
จังหวะดนตรี แบบ
Don't want it now.
เข้ากันสุดๆอะ
Don't want it now, no.
แบบสุดยอด
사 랑하면 보내줘. So bad, so bad.
อืมแล้ว ท่าเต้นก็คือแบบ
Don't want it now. Don't want it now, no. 계속 말하잖아 next time은 없어 in your life. 네 사랑 아끼지 않냐. 지워 널 잊어버려 제발.
คือตอนเห็น teaser ก็
난 널 몰 라. So 내 게 전 화하지 마.
teaser รูปนี่คือคิดอยู่นะว่าเพลงจะออกมาเป็นยังไงคือแบบ
아직 헛된 꿈 속 에서 포 기 못했 니?
แล้วพอมาดู เอ็ม วีเต็มๆ
I never pick up.
ก็ คือ
지워버렸어.
สุด จริง
I'm gonna save my love. For the next call.
Sorry, the number you have called has been disconnected.
Ooh, 끝났어 love. I said I don't want it now.
อือหื
사랑했다 면 보내줘.
อ
What I hate you.
คือ
난 찾을 거야 love.
มาดีเลยอะ
My love, my love.
더 아름다운
Don't worry now, no.
지 독했던 너와 나
So bad, so bad.
잊을 수 있는
Don't worry now, no.
계속 말하잖아 next time은 없어 in your life. 네 사 랑 난 이 제 아 니 야.
คือเสียงทุกคนดีมากไม่แบบ
지워 날 잊어버려 제발.
ไม่ผิดหวังอะ
난 널 몰라. So 내게 전화하지 마.
หลังจากที่ดู เอ็ม วี Don't Call Me ของ SHINee จบไปก็คือเราต้องบอกว่าเป็น เป็นอะไรที่แบบว่าดีมากแบบดีมากจริงๆ คือสำหรับเราอะสุดยอดดีมากคือเหนือความคาดหมายอย่างที่บอกไปตอนที่ดู เอ็ม วี ก็คือพอเห็น teaser รูปแล้วเราก็คิดว่าเฮ้ย เอ็ม วี เพลงจะออกมายังไงเพราะว่า teaser รูปแบบแรกๆคือสีสันแบบฉูดฉาดมากแบบดู colorful จนเราแบบเฮ้ย เอ็ม วี จะออกมาแนวไหนวะแต่พอมาดู เอ็ม วี ตัวเต็มก็คือแบบสุดยอดไม่ผิดหวังเลยจริงๆก็คือ Don't Call Me เป็นเพลงที่ คือลงตัวทุกอย่างทั้ง เอ็ม วี ทั้งฉากทั้งศิลปินทั้งเนื้อร้องคือ แล้วก็ท่าเต้นก็คือดี คือแบบดีทุกอย่างเลย แล้วทุกคนใน เอ็ม วี คือเท่กันมากๆ คือแบบ คือไม่จะไม่อวยว่าไม่เท่คือไม่ได้นะ เพราะว่าเท่กันมากจริงๆ แบบสุดยอด สุดยอดมากๆ แล้วการร้องก็ไม่ทำให้ผิดหวัง การเต้นก็ไม่ทำให้ผิดหวังเลย ในแต่ละ แต่ในแต่ละท่อนของ ของเพลงนี้คือแบบจัดเต็มกันตลอด คือพูดแบบเราไม่ใช่ เราไม่ใช่แบบ SHINee World เราไม่ได้แบบเป็นแฟนคลับที่แบบติดตามกันแบบใกล้ชิดนี้เนาะ คือพูดในมุมของคนนอกด้อมก็คือเพลงนี้แบบจัดว่าดี แล้วเราต้องแบบไปไปหาฟังแบบทั้งอัลบั้มแน่นอน ซึ่งพูดได้เลยว่า SHINee Comeback รอบนี้ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆกับ เอ็ม วี เพลงไตเติ้ลที่แบบออกมาดีขนาดนี้ แล้วเพลงแบบดีขนาดนี้ เราก็เลยแบบแอบคาดหวังกับเพลงอื่นบ้างเหมือนกัน แต่ก็คงจะไม่ทำให้เราผิดหวังแน่นอน นี่แบบพอจากที่แบบเออทำ React ของ SHINee ที่ผ่านมา แล้วก็เพลงเก่าๆที่เราเคยฟัง เออ SHINee ก็ไม่เคยทำให้เราผิดหวังจริงๆ ไม่ผิดหวังอะที่ได้ที่ได้ดูที่ได้ฟังเพลงของเขาเนาะ แล้วทีนี้แบบพอ เอ็ม วี ออกมาแล้วเราก็มันก็ดูแล้วอิ่มใจอะ เออ อิ่มใจเพราะแบบใส่ทุกอย่างทำมาออกมาดี ยังไงก็เข้าไปดู เอ็ม วี Don't Call Me ของ SHINee ได้ที่ช่อง YouTube Official ของ เอส เอ็ม Town นะคะ เข้าไปดูกันเยอะๆเนาะ เป็นกำลังใจให้กับการ คัมแบ็กในรอบนี้ของ SHINee แล้วถ้าคลิปนี้มีอะไรที่ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ อันยอง